สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างเลือก วันนี้เรามารีวิวน้ำหอมกันต่อกับตัวนี้ครับ เบอร์ 13 ที่ชื่อว่า Quadrifoglio Quadrifoglio ตัวนี้เป็นน้ำหอมจาก Collection parcopalladiano นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 15 ตัวด้วยกันมาจากแบรนด์ bottegaveneta ตัวนี้เบอร์ 13 Lucky Number จริงๆแล้วแบรนด์นี้เนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่เบอร์อื่นๆที่เรารีวิวกันมานะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ชมกลับไปย้อนดูได้นะ ก็เบอร์ 13 ตัวนี้เลข 13 คือมันเป็นเรื่องของความเชื่อ แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยเนื่องจากเขาพูดถึงกลิ่นที่เน้นความเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็จะไปจ้างสุคนธกรหรือว่าคนที่ปรุงน้ำหอมต่างๆมาผสมน้ำหอม ซึ่งพอเชื่อว่าไอ้เบอร์ 13 เนี่ยคงจะเกี่ยงกันว่าแกทำสิแกทำสิอะไรอย่างนี้ จนได้มานะครับ ไปเรียกว่าหวยออกที่สุคนธกรคนหนึ่งบอกเอ๊ะคอนเซปต์ของเบอร์ 13 คือจริงๆตัวนี้เนี่ยเลข 13 เราจะนึกถึงอะไรที่มันไม่ดีใช่ไหมอย่างบางที่นะครับ บางตึกบางชั้นเนี่ยข้ามเลข 13 ไปเลย ตัวนี้เขาเอามาสู้เรียกเป็นสายมูเหมือนกัน Quadrifoglio ตัวนี้หมายถึงอะไรทราบไหม Quadrifoglio อันนี้คือใบ clover สีแฉก ซึ่งเขาเชื่อว่ามันนำมาซึ่งความโชคดี ก็มาเรียกว่ามาต้านกับเลข 13 ซึ่งเราเชื่อว่ามันเป็นเลขที่ไม่ดี แต่ว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นของใบ clover ความโชคดีนั่นเอง กลิ่นเป็นยังไง เขียว อย่างที่บอกว่ากลิ่นในคอลเลกชันนี้เนี่ยนะครับ สีกลิ่นไปด้วยกัน มีความเขียว มีความ herb อะ มีความสมุนไพร เหมือนขยี้ใบหญ้า ใบวัชพืช อะไรต่างๆ แล้วก็เอามาดมอย่างนั้นเลย แค่นั้นแหละ ตัวนี้ความน่าสนใจเขาคือความเขียว เขียวเด่น เขียวนำนะครับ แล้วก็ให้ความสดชื่น ความเป็นธรรมชาติ เหมือนกับหญ้าเพิ่งตัดใหม่ๆ หลังฝนตกอะไรอย่างนั้น สดชื่นครับดี Quadrifoglio